แกงส้มมะรุมค่ะพี่น้องค่ะ ปลากระพงตัวใหญ่ๆ สดๆ เลยนะคะทุกคนค่ะ มะรุมจากศรีสะเกษค่ะทุกคน รอใส่กุ้งนะคะ อนุญาตใส่กุ้งแล้วนะคะทุกคน จริงสิบ่ใส่ดอก แต่ว่าหนูอยากใส่แกงส้มมะรุม แกงส้มปลากระพงมะรุมแล้วก็กุ้งค่ะ ว้าว น่าทานมากค่ะทุกคน มาทานด้วยกัน ข้าวสวยหุงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอกันไว้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำแกงส้มมะรุมค่ะ ใส่ปลากระพงนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งนำค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งจากหาดพารา ปลากระพงจากหาดพารา ปลากระพงตัวใหญ่สุด 220 บาทได้สดๆ ค่ะทุกคนค่ะ สับให้ด้วยนะ ทำความคั่วให้เรียบร้อยนำเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกเนาะ แล้วก็กระชายว่าจะตำเพิ่มใส่มะรุมจากศรีสะเกษ เอามาวันนั้นแบ่งกับแม่ไปคนละครึ่ง แล้วเราก็จะมีพริกแกงส้ม แกงส้มบ่มีอย่างไร มีน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลา ก็คืออร่อยแล้วนะคะ เน้นเนื้อปลาเข้มข้นเข้มข้นค่ะทุกคน ลงมือตำกระชายด้วยกันค่ะ ตำกระชายให้หอมๆ ใส่กับแกงส้มนะ แกงส้มไว้ซื้อมา 20 บาท หอมมากทุกคน ละเอียดแล้วเราก็ตักรวมกับพริกแกงส้มค่ะ พร้อมแล้วนะ ไว้ใส่น้ำตาลทรายน้ำปลาแท้ลงไปนำกันเลยนะ เตรียมเครื่องเรียบร้อย น้ำมะขามเปียกค่ะ ตามที่บอกนั่นแหละ หม้อเดือดเอาเครื่องแกงแล้วก็เอามะรุมใส่ค่ะทุกคน ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็รอเดือดแล้วก็เอามะรุมค่ะลง แกงส้มให้ละลายก่อนนะคะ แล้วเราก็เอามะรุมลงไปเลย แล้วเดือดอีกเดือดเราจะใส่เนื้อปลาค่ะ ปรุงรสชาติไปด้วยเลยนะคะ ปรุงลงไปเลยค่ะ ใส่มะรุมลงไป ให้กะว่ามะรุมตุ๋นไปสัก 20 นาที ปรุงแล้วใส่น้ำมะขามเปียก ใส่ปลาก่อน ใส่น้ำมะขามเปียกทีหลังเนาะ มะรุมจะได้สุกเร็วมากขึ้นค่ะ เพราะว่าผักเจอของที่เปรี้ยวอะ แล้วของส้มเนี่ยมันจะสุกยากนะคะทุกคน ยังไงก็ขอปรุงไปเลยนะคะทุกคนค่ะ ปรุงไปเลย พอหม้อเดือดแล้วเราค่อยใส่เนื้อปลากระพงลงไปสดๆ แล้วนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน ตุ๋นจัก 20 นาทีก่อนค่ะ แล้วเราค่อยใส่ปลากระพงเนาะ เรามาดูกันค่ะทุกคน หม้อเดือดแล้วน้อยขอเอาหัวปลาลงไปเนาะ เพิ่มความเข้มข้นเนาะ ให้รสชาติแกงส้มได้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ปิดฝาต่อค่ะ หอมมากทุกคน ใส่หัวปลาไปแล้วน้อยก็ขออนุญาตใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะทุกคน พอค่ะ ไม่เปรี้ยวเกิน ปรุงรสชาติให้อร่อยแล้วเราใส่เนื้อปลาลงไปเลย ไม่ต้องคนแล้วนะทีนี้ ไม่ต้องคนแล้วค่ะ ตอนใหญ่ๆ ไปเลย ทำทานเอง ยั่วๆ บางครั้งก็ทอดกรอบเนาะ แต่ไม่ทอดค่ะทุกคนค่ะ นี่ เอาทัพพีแตะๆ ลงไป ทัพพีแตะๆ ลงไปนะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝา ปิดฝา แกงส้ม แกงส้ม ทุกคน หอมสามบ้านแปดบ้าน เหลือใส่กุ้งนะคะ ไว้จะชิมรสชาติอีกนะ เนื้อปลากระพงนี่คือที่สุด ปลากระพงถูกแฮง แต่ว่าทอด บ่เอามาทอดเอง เลือกมะนาวก็บ่เอามาทอดเอง ไปกินที่ร้านง่ายดี <laughs> นะคะทุกคนค่ะ เบิ่งๆ ไม่คนมาก กลัวเนื้อปลาแตก อาจจะไม่อร่อย ปรุงรสชาติแล้วเด้ อาจจะสิซิมเบิ่งนัวๆ น้ำแกงนะคะ กินไม่เป็นนะมะรุม ขอบคุณพี่นุชเนาะ พี่นุชอยู่ที่เฮ็ดงานเก่าเพิ่นแกงมะรุม ตอนแรกคิดว่ามันแก่กินไม่เป็นนะ แซ่บกว่าอันหน่วยอ่อนเด้ น้องอ้อยว่าเนาะ แล้วแต่คนมักค่ะทุกคนค่ะ เนื้อปลา แกงส้มมะรุมค่ะพี่น้องค่ะ ปลากระพงตัวใหญ่ๆ สดๆ เลยนะคะทุกคนค่ะ มะรุมจากศรีสะเกษค่ะทุกคน รอใส่กุ้งนะคะ อนุญาตใส่กุ้งนะทุกคน จริงสิบ่ใส่ดอก แต่ว่าน้องอ้อยอยากใส่เพื่อความอร่อย กุ้งตัวใหญ่ๆ ที่เหลือน้องอ้อยซื้อมา 2 โล ใส่ฟิตไว้ทำกับข้าว จะได้กินนานๆ เนาะ หลายมื้อค่ะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคน แกงส้มมะรุม แกงส้มปลากระพงมะรุมแล้วก็กุ้งค่ะ ว้าว น่าทานมากค่ะทุกคน มาทานด้วยกัน ข้าวสวยหุงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ว้าว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย